เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
โอ้ยอกตันละลึกเขาตึกแขกค่ะคุณขาเมื่อได้เห็นลีลาการถ่ายแฟชั่นในรอบ สิบเจ็ด ปีของแดดดี้แพท พาวเวอร์แพทมันช่างละมุนต่อหัวจิตหัวใจอะไรปานนี้ ดูดูทั้งเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแบบสวมสูทหล่อเท่หรือจะเป็นเสื้อหนังสายมาดเข้ม บวกกับการโพสท่าส่งสายตาให้กับกล้อง damage รุนแรงเป็นที่สุดทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่หัวใจบางเบาลอยเคลิ้มไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ นี่ขนาดบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะคะเนี่ย
ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ
โอแม่เจ้าโอแม่เจ้าโอแม่เจ้า บาดลึกถึงทรวงในเป็นที่สุดค่ะแดดดี้ค่ะ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ